สวัสดีครับ ผมจุกนะอาทิตย์ อัสสรัตน์ ผู้กำกับและคนเขียนบทของ 6 to 6 วันนี้ก็มาทำ commentary หนัง นะกด play ก่อน โอเคก็เปิดมาถึงเนี่ยก็เห็นเป็นห้องนะ คือคนมักจะถามผมว่าแบบตอนเราทำหนังตอนทำหนังเนี่ยก็คือว่าไอเดียมาจากที่ไหน เราก็จะตอบ2อย่างหนึ่งก็คือว่ามาจากชีวิตตัวเองและ2คือมันมาจากสถานที่แล้วอันนี้เนี่ยเป็นหนังแบบที่2ก็คือว่ามันทั้งอันเนี่ยมันคิดมาจากสถานที่ซึ่งสถานที่เนี่ยก็คือ Bangkok Apartment นะ ที่ตอนที่เรามาทำ 6 to 6 แล้วเนี่ยก็คือใช้ไป2ทีแล้วล่ะหนังเรื่องแรกเนี่ยก็คือ Bangkok Blues นะแล้วหนังเรื่องที่2เนี่ยคือ HI-SO เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่3ในชุดเนี่ยในชุด HI-SO เนี่ยนะอันนี้เป็นเรื่องที่3แล้วทั้ง3เรื่องเนี่ยก็เป็น location เดียวหมดเลยก็คือ Bangkok Apartment แล้วคราวนี้เนี่ยไอ้หนังเรื่อง 6 to 6 เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็น
ใบไม้นี่มาจากไหนเนี่ย
ภาคต่อ
ปีที่แล้วใครทำความสะอาดเธอหรือเปล่า
นะ เป็นภาคต่อจาก HI-SO
งั้นตอนนี้
นะ
ทำความสะอาดเสร็จ
คือตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวละคร ที่อยู่ใน HI-SO หมดเลย นะ ที่ซึ่งตอนที่คนได้ไปดู HI-SO เนี่ยก็จะเห็นว่าหนังมันโยงกัน ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เป็นผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ นะแล้วคนข้างหลังเนี่ยก็เป็นพนักงานเป็นยาม แล้ว บ่ายวันหนึ่งเนี่ยนะก็คือว่าผู้จัดการก็ขึ้นมาที่ห้องแล้ว
ไล่ตั้งแต่ห้องนอนก็แล้วกันนะ
บอกว่าเนี่ย
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดหน่อยก็คือทุกปีเนี่ยนะก็คือว่าห้องนี้มันปิดมันเหมือนกับมันปิดตายมันเป็นห้องของเจ้าของตึกนะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่นี่แล้วเขาย้ายไปตั้งนานแล้วแต่ว่า
ห้องนั่งเล่นเนี่ย ก็เช็ดปัดถูให้ดี
ผู้จัดการเนี่ยทุกปีเนี่ยก็ปีละครั้งเนี่ยก็จะส่งพวกลูกน้องขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะทำความสะอาด
เนี่ยแล้วก็เศษขยะใบไม้เนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกับเขาไม่อยากจะทิ้ง
นะกรอบใส่ถุงดำซะอย่าไปทิ้งมันนะ
ความจำนี้ไปอ่ะคือเขาก็ยังคิดอยู่ตลอดว่าวันหนึ่งเจ้านายจะกลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็บอกก็จะรู้อยู่ว่าเขาไม่กลับมาแล้วล่ะแต่ว่ามันก็จะมีบางคนเหมือนกับมีบางคนในสังคมเราเนี่ยซึ่งเขาไม่อยากให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงเขาอยากให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม
แล้วก็ช่วยงานช่วยกันนะ ปัดถูให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อย อยู่ยังไงก็ให้อยู่อย่างนั้นนะจ๊ะ
โดยที่ว่า มันก็พิสูจน์เห็นกันแล้วล่ะว่ามันสิ่งคือโลกมันก็เดินไปข้างหน้านะมันก็ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมตลอด
จะออกไปธุระข้างนอกกันนะก็คงทั้งวันแหละ แล้วก็ดูแลทำความสะอาด
อย่างนักแสดงนี่คือหาจากไหนครับโดยปกติ
แล้วก็ประตูหน้าต่างเนี่ย ปิดให้เรียบร้อยนะ
กลุ่มนี้
กลุ่มนี้ก็
เปิดคราวที่แล้ว
นู่นนี่นั่นนะคือ <laughs> ทุกคนที่ทำหนังอินดี้เนี่ยคือปกติคำตอบมันก็คือหาที่โมเดลลิ่งอะนะ ก็เหมือนละครทั่วไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาต้องการ ดารามาสมทบอะไรเงี้ยเขาก็จะหาจากโมเดลลิ่งแต่ว่าสำหรับพวกเราพวกอินดี้เนี่ยก็คือว่าเราไม่รู้นะใน ประสบการณ์เราเนี่ยหาจากโมเดลลิ่งแล้วไม่เคย work สักทีเนี่ยเพราะว่าโมเดลลิ่งทุกคนเนี่ยงานหลักเขาเนี่ยก็คือเป็นตัวประกอบของ ละครอ่ะแล้วมันเขาก็ acting เขาก็จะติดละคร ซึ่งก็ไม่ผิดนะแต่ว่าตอนที่มันนั่นมันเป็นละครอ่ะแล้วนี่มันเป็นหนังสั้นแล้วตอนที่เอาสไตล์นั้นมาแสดงเป็นหนังสั้นอ่ะมันก็จะดูขัดมันก็ จะดูแบบว่าแสดงเยอะไปอะไรเงี้ยพวกเราเนี่ยก็เลยต้องใช้วิธีไปหา นักแสดงตามตลาดตามถนนในห้างจตุจักรอะไรเงี้ยเดินไปแล้วเห็นใครหน้าตา น่าสนใจอะไรเงี้ยเหมาะอะไรเงี้ยก็เดินขึ้นไปแล้วก็ถามว่าอยากจะแสดงหนังแล้วทุกคนก็จะตกใจหมดเลยนะแบบคิดว่าจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไปเล่นหนังโป๊หรืออะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่า ไอ้พวกนี้ยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องเราถึงทำนามบัตรขึ้นมาบริษัทเราเนี่ยก็จะมีนามบัตรอาทิตย์อัสลัดก็จะยื่นให้พวกนี้มันก็ดูเขาก็ไม่รู้จักนะคนคนนี้คือใครอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อย ให้พวกนี้มันลงทุนทำนามบัตรมันก็คงไม่ได้เอาไปขายมั้งอะไรเงี้ย <laughs> แล้วหนังเรื่องนี้ง่ายมากเลยก็คือทั้งเรื่องเนี่ยเกือบทั้งเรื่องเนี่ยถ่ายอยู่ในห้องเดียวก็คือห้องชั้นบนเนี่ยนะ แล้วฉากที่ไม่ได้อยู่ในห้องเนี่ยก็ยังอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดิมแหละก็คือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือถ่ายอยู่ในสถานที่เดียว ซึ่งหนังสั้นของเราหลายเรื่องเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เราจะถ่ายทั้งเรื่องเนี่ยใน location เดียวเพราะว่า เราคิดเรื่องทั้งอันเนี่ยมาจาก location ตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วตอนที่เราเขียนบทเนี่ยเราเขียนบทเป็นภาษาไทย ไทยกลางนะแต่ว่าตอนที่ไปซ้อมเนี่ย คือทั้ง3คนเนี่ยเป็นคนอีสานแล้วเราก็เปลี่ยนไปเราก็รู้สึกฟังดูแล้วก็มันฟังขัดๆอ่ะนะ ก็เลยให้ทั้ง3คนเนี่ยปรับบทตัวเองเนี่ยให้เป็น ให้พูดอีสานไปเลย ซึ่งไม่รู้นะเราไม่รู้ทำไมมันฟังดูจริงขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราโตเราเป็นเด็กเนี่ยก็คือแม่บ้านบ้านเราเนี่ยก็เป็นคนอีสานแล้วทั้งชีวิตเราก็ฟังว่าเขาพูดภาษาอีสานกันอยู่ เราไม่รู้นะมันก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่าแต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังเหมือนเดิมแหละก็คือว่า คนรากหญ้าเนี่ยหลายคนที่มันทำงานกรุงเทพเนี่ยก็เป็นคนอีสานมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ฟังดูมันก็เลยมันฟังเข้ามันไม่ขัด
โอ้ยยายขึ้นน้ำมันมวย
อย่างนี้เวลากำกับมีปัญหาไหมฮะ
ก็
มัน
ไม่นะก็คือเราก็ฟังออกอ่ะคือเราพูดไม่ได้เหรอเราก็ฟังออกประมาณหนึ่งว่ากำลังพูดอันนี้อยู่คือศัพท์มันไม่ได้
Ich glaube, du spinnst.
อีสานมากอ่ะมันไม่ใช่แบบอีสานแบบเฮฟวี่แบบลาวอะไรเงี้ยมันคือแบบอีสานที่คนอีสานเขาพูดกันมันก็ยังฟังได้นะว่าเขาพูดอะไรกันอยู่
ใจ
แล้วนักแสดงคนนี้เนี่ยสองคนที่ขึ้นมาเนี่ยมีป้ากับมีน้อยเนี่ย น้อยเนี่ยก็เล่นเป
รู้ว่าคุณยาย็
นคนใช้
ใจ
ในหนังเรื่อง Bangkok Blue ด้วย
สาวก็ใจร้อนคือกัน
นะคือตอนเปิดขึ้นมาตอนแรกของ Bangkok Blue ถ้าเกิดมีใคร
โมโหเถียงไปเลย
ได้ดูเนี่ยหลุยเนี่ยก็จะเดินลงไปข้างล่างให้เด็กที่บ้านเนี่ยอ่านโน้ตอ่ะแล้วคนนั้นนะก็คือคนนี้คนเดียวกัน
จากการ ปากเรื่อง มันก็เจอกันเนาะ
เราก็รู้สึกว่าเขาก็แสดงได้อะไรเงี้ยก็เลยเอามาใช้
ปากแตก เลือดปากแข็งแล้วก็กินแล้วก็ตัว
เราป้าคนนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยทั้ง3 4คนเลยทุกคนที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ก็เคยเอามาใช้แล้ว
เวลาเฮ็ดหยัง
ในหนังเรื่องไฮโซ
ต้องคิดก่อน
จริงๆเหมือนได้ยินว่าพี่มีเขาเรียกไงความผูกพันกับ พี่ๆเมดที่บ้านอยู่พอสมควร
ใช่ใช่คือเราโตมากับแม่บ้านอะนะกับเมดที่บ้านอะนะก็คือเมดที่บ้านเราทั้งก๊วนอะ มีตั้งหลายคนก็คือเขามาจากหมู่บ้านเดียวกันคือมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอะนะ แล้วตอนที่เรากลับมาประเทศไทยใหม่ๆเนี่ย ก็คือเราก็จะคุยกับเขาคือเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมาจากเขาเนี่ยเราจะถามจากเขา เรากลายเป็นว่าตอนที่เราเรียนจบภาพยนตร์กลับมาใหม่ๆเนี่ยตอนที่เราต้อง ถ่ายหนัง thesis ส่งครูเนี่ยเราก็เลยไปถ่ายที่บ้านเขา ที่ร้อยเอ็ด
เอาเปิดบานเดียวก็พอ
แล้วถ้าเกิดมีใครจำได้ว่าดูหนังเรื่องมอเตอร์ไซค์หนังเรื่องแรกของเราเนี่ย
อุ้ยแต่ว่าดีแล้วลมมันเย็นไหมป้า
ก็คือพระเอกหนังอะคุณตาเนี่ยก็เป็นพ่อของแม่บ้านบ้านเรานะ
แน่ใครว่าบ่หิว
แล้ว เนี่ยก็คือว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันคู่กับ Bangkok Blue ได้ดีอะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันผูกกันที่ location สอง มันมีความน่ารักคล้ายๆกันอะก็คือว่าเรามองเนี่ยมันก็คือคำว่าไฮโซ นะก็คือว่า Bangkok Blue เนี่ยมันก็คือ high อะแล้วอันนี้มันคือ low อะ high low มันไม่ใช่ไฮโซ แต่ว่ามันก็คือโลกเดียวกันแหละก็คือว่าเรารู้สึกว่า ถ้าเกิดดูรวมๆทั้ง3เรื่องเนี่ย Bangkok Blue 6 to 6 และ High So เนี่ยเราอยากให้มันสะท้อน สังคมบางอย่างที่เรารู้จักนะมันก็คือมีเจ้านายมีลูกน้องมีคนใช้อะไรเงี้ยมันก็สะท้อนความจริงในสังคมเราอะนะที่แบบเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดจะ
ป้าก็เสียเงินหลดหยังหน่อย
ซีเรียสนิดนึงโยงไปถึงการเมืองเนี่ยก็คือทุกวันนี้ที่เรามีการแบ่งแยกอะระหว่างชั้นชนชั้นเนี่ยก็คือว่ามันก็สะท้อนในหนังเรื่องนี้เนี่ยนะแต่ว่าแค่ไม่ได้พูดถึงเรื่องประเด็นการเมืองแค่พูดถึงความเป็นคนนะความน่ารักแล้วถ้าเกิดเราคิดว่ามัน มีอะไรที่ต่างจากการเมืองอะมันโชว์ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเราอาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
ลุงตอนนี้
ก็คือกลุ่มนี้ที่คุยกันเล่นๆกินข้าวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอนันดากับหลุยคุยกันนะเพียงแต่อนันดาหลุยเนี่ยมันก็จะเป็นไฮโซพวกนี้มันก็จะโลโซ
รอเลยป้า
แต่ว่าในความเป็นคนนะมันก็เหมือนกันนะคือเรารู้สึกว่า ภาพยนตร์มันสะท้อนตรงนี้ได้ แล้วเนี่ยเราในหนังเรื่องนี้เนี่ยฉากที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นไอคอนนะมัน represent หนังเรื่องนี้มากที่สุดอะคือฉากนี้ เพราะเราชอบมากเลยที่ กลุ่ม3คนนี้เนี่ย
ป้าบอกว่าสิ่ง
คือกินข้าวอ่ะแต่ว่ามันก็มีโต๊ะนะแต่ว่าดันไม่กินอยู่ที่โต๊ะก็คือว่า กินอยู่ที่พื้นอ่ะ
อ่านหนังสืออยู่บ่
ซึ่งเรา ว่ามันก็น่ารักดีอะไรเงี้ย
skinny
อืม
มันเหมือนกับมันมีความขัดกันระหว่างตัวละครเนี่ย
skinny ก็แปลว่า ผิวขาวหรือผิวดำมั้งดี
กับ สภาพแวดล้อมอ่ะเหมือนฉากเนี้ยก็คือ Skin Deep เนี่ยเขาก็อ่านมาจาก
หน้าเครื่องสำอาง
Bangkok Post อ่ะ
skinny แปลว่าผิวดี
แล้วเขาก็เถียงกันว่า Skin Deep หมายความว่าอะไร
อืม
ก็คือว่ามันก็สะท้อนความแตกต่างในสังคมเราว่ามัน
เพราะว่า skin แปลว่าผิว
ทุกวันนี้มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาว่าเขากำลังกินข้าวบนพื้นแล้วเอาหนังสือพิมพ์มาลองอะแต่ว่าอ่านหนังสือพิมพ์นั้นยังไม่ได้เลย
อืม
เออ
นะ